ทำไมทำบุญมาตั้งนาน แต่ก็ยังเจอทุกข์ โดยหลวงปู่ดูลย์ อตุโล หลายคนสงสัยนะครับว่า ทำไมเราทำบุญปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ยังเจอกับความทุกข์ ยังต้องเจอกับเคราะห์กรรม ธรรมะนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ แต่คือสิ่งที่จะทำให้ใจของเราไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมาต่างหากครับ ผู้ที่เข้าใจธรรมะได้อย่างแท้จริงจึงหาได้ยาก เพราะไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องเห็นตามจริง และวางใจได้เมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ เรามารับฟังเรื่องราวและคำสอนจากหลวงปู่ดูลย์ อตุโลกันครับ ในเรื่องทำไมทำบุญมาตั้งนาน แต่ก็ยังเจอทุกข์ โดยเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้นำมาจากหนังสือ พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัยเมื่อไฟไหม้จังหวัดสุรินทร์ครั้งใหญ่ได้ผ่านไปแล้ว ผลคือความทุกข์ยาก สูญสิ้นเนื้อประดาตัว และเสียใจอาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สิน ถึงขั้นเสียสติไป ก็มีหลายรายวนเวียนมาลำเลิกให้หลวงปู่ฟังว่า อุตส่าห์ทำบุญเข้าวัด ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ทำไมบุญกุศลจึงไม่ช่วย ทำไมธรรมะจึงไม่ช่วยคุ้มครองไฟไหม้บ้านวอดวายหมด แล้วเขาเหล่านั้นก็เลิกเข้าวัดทำบุญไปหลายราย เพราะธรรมะไม่ช่วยให้เขาพ้นจากไฟไหม้บ้าน หลวงปู่ดูลเลยบอกว่า ไฟมันทำตามหน้าที่ของมัน ธรรมะไม่ได้ไปช่วยใครในลักษณะนั้น หมายความว่าความอันตรธาน ความวิบัติ ความเสื่อมสลาย ความพลัดพรากจากกันมันมีประจำโลกอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ ทีนี้ผู้มีธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมะ เมื่อประสบกับภาวะเช่นนั้นแล้ว จะวางใจอย่างไรจึงไม่เป็นทุกข์ อย่างนี้ต่างหาก ไม่ใช่ธรรมะไม่ให้แก่ ไม่ให้ตาย ไม่ให้หิว ไม่ให้ไฟไหม้ ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อมีผู้ถามถึงการตายการเกิดใหม่ หรือถามถึงชาติหน้าชาติหลัง หลวงปู่ดูลย์ไม่เคยสนใจที่จะตอบ หรือมีผู้กล่าวขานว่า เชื่อหรือไม่เชื่อ นรกสวรรค์มีจริง หรือไม่มีประการใด หลวงปู่ไม่เคยคว้าหาเหตุผลเพื่อจะเอาค้านใคร หรือไม่เคยหาหลักฐานเพื่อยืนยัน เพื่อให้ใครยอมจำนนแต่ประการใด ท่านกลับแนะนำว่า ผู้ปฏิบัติที่แท้จริงนั้น ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงชาติหน้า ชาติหลัง หรือนรกสวรรค์อะไรก็ได้ ให้ตั้งใจปฏิบัติให้ตรงศีลสมาธิ ปัญญา อย่างแน่วแน่ก็พอ ถ้าสวรรค์มีจริงถึงสิบหกชั้นตามตำรา ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ก็ได้เลื่อนฐานะตนเองโดยลำดับ หรือถ้าสวรรค์นรกไม่มีเลย ผู้ปฏิบัติดีแล้วขณะนี้ ย่อมไม่ไร้ประโยชน์ ย่อมอยู่เป็นสุข เป็นมนุษย์ชั้นเลิศ การฟังจากคนอื่น การค้นคว้าจากตำรานั้น ไม่อาจแก้ข้อสงสัยได้ ต้องเพียรปฏิบัติ ทำวิปัสสนาญาณให้แจ้ง ความสงสัยก็หมดไปเองโดยสิ้นเชิง แม้จะมีคนเป็นกลุ่ม อยากฟังความคิดเห็นของหลวงปู่ เรื่องเวียนว่ายตายเกิด ยกบุคคลมาอ้างว่า ท่านผู้นั้นผู้นี้สามารถระลึกชาติย้อนหลังได้หลายชาติ ว่าตนเคยเกิดเป็นอะไรบ้าง และใครเคยเป็นแม่เป็นญาติกันบ้าง หลวงปู่ดูลท่านก็ตอบว่า เราไม่เคยสนใจเรื่องอย่างนี้ แค่อุปจารสมาธิก็เป็นได้แล้วทุกอย่าง มันออกไปจากจิตทั้งหมด อยากรู้อยากเห็นอะไร จิตมันบันดาลให้รู้ให้เห็นได้ทั้งนั้น และรู้ได้เร็วเสียด้วย หากพอใจเป็นแค่นี้ ผลดีที่ได้ก็คือ ทำให้กลัวการเวียนว่ายตายเกิดในภพที่ต่ำ แล้วตั้งใจทำดี บริจาคทาน รักษาศีล แล้วก็ไม่เบียดเบียนกัน พากันกระหยิ่มยิ้มย่องในผลบุญของตน ส่วนการที่จะกำจัดกิเลส เพื่อทำลายอวิชชา ตัณหา อุปทาน เข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง อีกอย่างหนึ่งต่างหาก เมื่ออยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ ตลอดระยะเวลายาวนาน คำสอนของท่านนั้น ไม่เคยมีนิทานสาธก หรือนิทานสนุกอะไรที่หลวงปู่ยกมาบรรยายให้ฟังสนุกสนุกเลย ไม่ว่าชาดกหรือเรื่องประกอบปัจจุบัน คำสอนของท่านนั้น ล้วนแต่เป็นสัจธรรมขั้นปรมัตถ์ หรือไม่ก็เป็นคำจำกัดความอย่างกระทัดรัด ชนิดระมัดระวัง หรือคล้ายประหยัดคำพูดอย่างยิ่ง แม้แต่การสอนพิธีกรรม หรือศาสนพิธี และการทำบุญบริจาคทานอะไร ในระดับศีลธรรม หลวงปู่ทำในระดับปล่อยวางหมด ส่วนมาก หลวงปู่ดูลกล่าวว่า เรื่องพิธีกรรม หรือบุญกิริยาวัตถุต่างๆ ทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังให้เกิดกุศลได้อยู่ หากแต่ว่าสำหรับนักปฏิบัติแล้ว อาจถือได้ว่า เป็นไปเพื่อกุศลเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ด้วยความคุ้นเคยและอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่มาเป็นเวลานาน เมื่ออาตมาถามปัญหาอะไรท่าน หลวงปู่ท่านมักจะตอบด้วยการย้อนกลับคืน ทำนองให้คิดหาคำตอบเอาเอง เช่นถามท่านว่า พระอรหันต์ท่านมีใจสะอาด สว่างแล้ว ท่านอาจรู้เลขหวยได้อย่างแม่นยำหรือครับ หลวงปู่ท่านก็ตอบว่า พระอรหันต์ท่านใส่ใจเพื่อจะรู้สิ่งเหล่านี้หรือ ได้ถามหลวงปู่ต่อไปว่า พระอรหันต์ท่านเคยนอนหลับฝันเหมือนคนธรรมดาด้วยหรือเปล่าครับ ท่านก็ตอบว่า การหลับแล้วเกิดฝันเป็นเรื่องของสังขารขันธ์ไม่ใช่หรือ ได้ถามท่านว่า พระปุถุชนธรรมดา ยังหนาด้วยกิเลส แต่มีความสามารถสอนคนอื่นให้เขาบรรลุถึงอรหันต์เคยมีบ้างไหมครับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ตอบว่า หมอบางคน ทั้งที่ตัวเองยังมีโรคอยู่ แต่ก็เคยรักษาคนอื่นให้หายจากโรคได้ มีอยู่ทั่วไปไม่ใช่หรือ ปกตินิสัยประจำตัวของหลวงปู่ดุล ทางกายท่านจะมีร่างกายแข็งแรง กระฉับกระเฉงว่องไว สมสัดส่วน สะอาด ปราศจากกลิ่นตัว มีอาพาธน้อย ท่านจะส่งน้ำอุ่นวันละครั้งเท่านั้น ทางวาจา เสียงใหญ่แต่พูดเบา พูดน้อย พูดสั้น พูดจริง พูดตรง ปราศจากมายาทางคำพูด คือไม่พูดเรียบเรียง ไม่พูดโอ ไม่พูดปลอบโยน ไม่พูดประชด ไม่พูดนินทา ไม่พูดขอร้อง ขออภัย ไม่พูดขอโทษ ไม่พูดถึงความฝัน ไม่พูดเล่านิทานชาดก หรือนิทานปรัมปราเป็นต้น ทางใจ ท่านมีสัจจะ ตั้งใจทำสิ่งใดแล้วทำโดยสำเร็จ มีเมตตากรุณาเป็นประจำ สงบเสงี่ยมเยือกเย็นอดทน ไม่เคยมีอาการกระวนกระวาย วู่วาม ไม่แสดงอาการ อึดอัด หงุดหงิด หรือรำคาญ ไม่แสวงหาของหรือสั่งสม หรืออาลัยอาวรณ์กับของที่สูญหาย ไม่ประมาท รุ่งเรืองด้วยสติสัมปชัญญะ และเบิกบานอยู่เสมอ เป็นอยู่โดยปราศจากทุกข์ ไม่หวั่นไหวไปตามเหตุการณ์ ไม่ถูกภาวะอื่นครอบงำ ท่านจะสอนอยู่เสมอว่า ให้ทำความเข้าใจกับสภาวธรรมอย่างชัดแจ้งว่า เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลง สลายไป อย่าทุกโศก เพราะสภาวะนั้นเป็นเหตุ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อนที่หลวงปู่ดุลจะกลับจากโรงพยาบาลจุฬา ได้ชักชวนกันทำบุญถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่บรรพชนที่สร้างโรงพยาบาลที่ล่วงลับแล้ว เมื่อพิธีถวายสังฆทานผ่านไปแล้ว มีนายแพทย์และนางพยาบาลจำนวนหนึ่ง เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ แสดงความดีใจที่หลวงปู่หายจากอาพาธครั้งนี้ พร้อมทั้งกล่าวปิยวาจาว่า หลวงปู่มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงดี หน้าตาสดใส เหมือนไม่ได้ผ่านการอาพาธมา คงจะเป็นผลจากการที่หลวงปู่มีภาวนาสมาธิจิตดี พวกกระผมมีเวลาน้อย หาโอกาสเพียรภาวนาสมาธิได้ยาก มีวิธีใดบ้าง ที่จะปฏิบัติได้ง่ายๆ หรือโดยย่อที่สุดครับ หลวงปู่ดุลท่านก็ตอบว่า มีเวลาเมื่อไหร่ ให้ปฏิบัติเมื่อนั้น การฝึกจิต การพิจารณาจิต เป็นวิธีลัดสั้นที่สุด ตลอดทั้งชีวิตของหลวงปู่ดุล ท่านไม่ยอมรับกับการถือฤกษ์งามยามดีอะไรเลย แม้จะถูกถาม ถูกขอให้บอกเพียงว่า จะบวชวันไหน จะสึกวันไหน หรือวันเดือนปีไหน ดีเสียอย่างไร หลวงปู่ก็ไม่เคยเผลอเอออวยด้วย มักจะพูดว่า วันไหนเดือนไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ คือถ้ามีผู้ขอเช่นนี้ ท่านมักให้เขาหาเอาเอง หรือมักบอกว่าวันไหนก็ได้ ถ้าสะดวกดีแล้วเป็นฤกษ์ดีทั้งหมด หลวงปู่ดูลท่านสรุปลงว่า ทุกอย่างรวมอยู่ที่ความประพฤติ คือฤกษ์ดี ฤกษ์ร้าย โชคดีโชคร้าย เรื่องเคราะห์กรรม บาปบุญอะไรทั้งหมดนี้ ล้วนออกไปจากความประพฤติของมนุษย์ทั้งนั้น หลวงปู่ดูลย์ท่านไม่มีมารยาในทางอยากโชว์เพื่อให้เด่นให้สง่าแก่ตนเอง เช่นการถ่ายรูปของท่าน ถ้าใครอยากถ่ายรูปท่าน ก็ต้องหาจังหวะให้ดี ระหว่างที่ท่านห่มผ้าสังฆติเรียบร้อย เพื่อลงปฏิโมกข์หรือบวชนาค หรือเข้าพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วขอถ่ายรูปท่าน ในจังหวะนี้ย่อมได้ถ่าย เมื่อท่านอยู่ตามธรรมดา แล้วขอร้องท่านให้ลุกไปนุ่งห่มมาตั้งท่าให้ถ่าย แบบนี้หวังได้ยากอย่างยิ่ง เช่นมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งจากกรุงเทพ นำผ้าห่มชั้นดีมาถวายหลวงปู่เมื่อหน้าหนาว พอถึงเดือนห้าหน้าร้อน เผอิญเขาได้ไปกราบหลวงปู่อีก จึงขอให้ท่านเอาผ้ามาห่มให้เขาถ่ายรูปด้วย เพราะตอนถวายไม่ได้ถ่ายไว้ หลวงปู่ท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ต้องหรอก แม้เขาจะขอเป็นครั้งที่สองที่สาม ท่านก็ว่าไม่จำเป็นอยู่นั่นแหละ เมื่อสุภาพสตรีท่านนั้นลากลับไปแล้ว อาตมาไม่ค่อยสบายใจจึงถามท่านว่า โยมเขาไม่พอใจ หลวงปู่ทราบไหมครับ หลวงปู่ดูลท่านยิ้มแล้วก็ตอบว่า รู้อยู่ ที่เขามีความไม่พอใจ ก็เพราะใจเขามีความไม่พอ สุดท้ายนี้นะครับ ธรรมะไม่ได้มีไว้กันทุกข์ แต่มีไว้ให้เราเข้าใจทุกข์ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เพื่อเปลี่ยนใจเราที่เผชิญอยู่ในโลกนี้ ขอให้ทุกท่านลองเริ่มต้นสังเกตใจตัวเองบ้างนะครับ แค่ค่อยๆรู้ทันความคิด ความรู้สึก ใจของเราก็จะค่อยๆสงบขึ้นเองครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ